สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นกันค่ะ ซึ่งมาจากซีรีส์ Netflix นะคะ เรื่อง Stranger Things ค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นจักรยานยุค 80 ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกีตาร์ของเอ็ดดี้ค่ะ ส่วนชิ้นที่3ค่ะก็จะเป็นไม้เบสบอลของสตีฟค่ะสำหรับ map ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเล่นนะคะ เพื่อรับของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น Stranger Things Immersive Watch Party ค่ะ เมื่อเข้ามานะคะทุกคนสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ คือการดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ โดยด้านขวานะคะทุกคนจะมีสัญลักษณ์อยู่ค่ะ ซึ่งจะมีของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนะคะแล้วก็จะมีแถบขีดด้วยค่ะ โดยสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำในขณะดูซีรีส์นะคะ คือการกดที่หน้าจอที่ฉายซีรีส์ค่ะ ในขณะที่ตัวละครนะคะเขากำลังตะโกนเรียกเด็กชายที่ชื่อว่าวิลค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องรอให้ถึงฉากนั้นๆก่อนค่ะ ถึงจะกดได้นะคะ ซึ่งภาพที่เรานำมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของฉากต่างๆนะคะ ที่เขามีการตะโกนเรียกเด็กชายที่ชื่อว่าวิลค่ะ ที่ด้านขวาของจอนะคะ ก็จะมีแถบอยู่ค่ะ เมื่อเราช่วยกดเรียกวิวนะคะ เราก็จะได้คะแนนด้านขวาขึ้นมาค่ะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อแถบขึ้นมาตรงขีดนะคะ ตัวจักรยานค่ะ ก็จะถูกปลดล็อกเรียบร้อยค่ะ เราสามารถกดคำว่าเคลมนะคะ เพื่อรับของฟรีได้เลยค่ะสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าเมื่อไหร่เราจึงจะสามารถเรียกวิวได้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่หน้าจอเลยค่ะ ก็จะมีตัวอักษรบอกอยู่นะคะ และเมื่อเรากดคำว่าเคลมนะคะ เราจะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างค่ะ พร้อมกับของฟรีนั้นๆนะคะ อย่างอันแรกนี้นะคะ เราก็จะได้จักรยานฟรีเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับกีตาร์นะคะแล้วก็ไม้เบสบอลค่ะให้ทุกคนทำแบบเดิมนะคะ จนกว่าจะปลดล็อกได้ค่ะ แล้วก็กดคำว่าเคลมค่ะ เราจึงสามารถรับของฟรีได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างอีกฉากหนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีตัวอักษรบอกอยู่ที่หน้าจอนะคะ ให้เรากดเรียกวิวค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะอย่าลืมรีบไปทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย